สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง
เธอจงพิจารณากายที่อาดูล เปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออก ซึ่งคนเขาพากันปรารถนายิ่งนัก เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายที่ประชุมกันเป็นกาย เป็นของว่างเปล่า มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่าเวียนมาสู่โลกนี้อีก เธอจงสำรอกความพอใจในภพชาติเสีย เธอจักสงบระงับอยู่ตลอดไป สรีระกายนี้ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความหยิ่งทะนงอหังการ ความลบหลู่ดูหมิ่น ความช่อฉน และความโศกเศร้าทั้งปวง
ขออานุภาพแห่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพภุมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพเทวานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนถ้ำ ฝังกายอยู่ในพงพนา บทที่ยี่สิบ ภิกษุกาชอนเรปะ ตามคำพยากรณ์ของท่านมรปะ ท่านมิลาเรปะและสานุศิษย์หลายรูป ได้ร่วมเดินทางจาริกธุดงค์ไปยังภูเขาหิมะดีซี เมื่อถึงทะเลสาบโลโว การเดินทางจำเป็นต้องหยุดชะงักลง เพราะศิษย์คนหนึ่งของท่านมิลาเรปะ อาพาธ ท่านจึงเผยแพร่ธรรมอยู่ณที่นั่นตลอดฤดูร้อน เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วง ท่านจึงเตรียมที่จะออกเดินทางต่อไปยังภูเขาหิมะดีซี ก่อนการเดินทางได้มีการร่วมชุมนุมกัน โดยสานุศิษย์นั่งรายล้อมฟังท่านมิลาเรปะแสดงธรรม ทุกคนต่างตระหนักดีว่า ไม่มีใครสามารถทำนายได้ว่า เมื่อใดจึงจะมีโอกาสได้พบกันอีก ท่านมิลาเรปะได้แสดงบทโศลกชื่อ การบำเพ็ญโยคะที่ถูกต้อง
อาตมาเป็นสมณะชาวทิเบต ที่จัดได้ว่าเป็นผู้มีการศึกษาน้อย คำสั่งสอนของอาตมายังพอจะทำให้เกิดความเลื่อมใสขึ้นในหมู่พุทธศาสนิกชนได้หรือไม่หนอ อาตมาเป็นผู้มีปกตินิยมการนอนแต่เพียงเล็กน้อยอาตมาใช้เวลาส่วนใหญ่ในสมาธิภาวนา ในภายนอกอาตมาดูอ่อนโยนหรือไม่หนอ สำหรับในภายใน ความยิ่งใหญ่คือขันติธรรมของอาตมา การรู้แจ้งต่อเอกสภาวะเดียวทำให้อาตมารู้แจ้งสิ่งทั้งปวงเมื่อกำหนดพิจารณาต่อสิ่งทั้งปวง อาตมาได้พบว่ามันคือเอกสภาวะเดียว อาตมาเชี่ยวชาญยิ่งนักในโลกุตตรธรรม เตียงนอนของอาตมาเล็กนิดเดียว แต่อาตมานอนได้อย่างสบาย เสื้อผ้าของอาตมาบางนิดเดียวอาตมายังคงอบอุ่นอยู่ได้หรือไม่หนอ อาตมาฉันอาหารเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังคงรู้สึกว่าพอ อาตมาได้รับความเคารพบูชาจากผู้แสวงบุญทั่วไป บนเส้นทางของการเกิดและตายอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายผู้มีสัญชาติแห่งความเป็นคนตรง จงได้รับฟังข้อชี้แนะจากอาตมา อาตมาได้สละบ้านเรือนออกจาริกธุดงค์ไปโดยปราศจากความอาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งใดๆ อาตมาเพ่งเพียรอยู่กับการเรียนรู้ธรรมชาติอันแท้จริงของจิตวิญญาณอาตมาไม่ครอบครองสิ่งใดๆ อาหารหยาบหรือประณีตมิได้มีความแตกต่างกันเลยสำหรับอาตมา อาตมาพ้นแล้ว จากอาการดิ้นทุรน อยู่ภายใต้อิทธิพลร้อยรัด ของกามตัณหาด้วยหมดความยึดมั่นในตัวตน อาตมา จึงไม่ทะยานอยากในสิ่งใดๆอาตมาหมดความกำหนดหมาย ในการเป็นผู้กระทำ หรือผู้ถูกกระทำโดยสิ้นเชิง อาตมา ได้เปิดประตู แห่งอมตะมหานฤพานได้แล้วใช่หรือไม่หนอ อาตมาเช็ดน้ำตาให้แก่คนชรา เมื่อต้องตกจมอยู่ในความโศกตรม อาตมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี สำหรับคนหนุ่มสาว อาตมาได้จาริกไปทั่วแว่นแคว้น เพื่อประโยชน์สุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์
หลังจากได้รับฟังโศลกนี้จบลง เขาพากันกล่าวกับท่านมิลาเรปะว่า พระคุณเจ้า นี้เป็นชีวิต และเป็นการปฏิบัติบำเพ็ญของท่าน ได้โปรดกรุณาบอกด้วยเถิด ว่าพวกเรา สมควรจะประพฤติอย่างไร ขอให้รับพวกเราเป็นสานุศิษย์ และช่วยแนะนำพวกเราด้วย ท่านมิลาเรปะได้ย้ำถึงความไม่ยืนยงของสรรพสิ่งทั้งปวง ท่านได้ตักเตือนให้ปฏิบัติธรรมอย่างซื่อตรง ท่านได้กล่าวบทโศลกชื่อ ธรรมคีตาแห่งความผันแปร ด้วยอุปมาทั้งแปด
บุคคล ผู้ซึ่งปรารถนา จะปฏิบัติธรรม ด้วยความซื่อตรงไม่ท้อถอย ที่แวดล้อมอยู่ณที่นี้ จงถามตนเองเถิดว่า เราได้ปฏิบัติธรรมด้วยความซื่อตรงหรือยัง ความศรัทธาอันล้ำลึก ได้อุบัติขึ้นในหัวใจของเราหรือยัง บุคคล ผู้ปรารถนาที่จะปฏิบัติธรรมโดยไม่ท้อถอย ควรฟังธรรมบรรยายแห่งสมมุติสัจจะต่อไปนี้ ด้วยการพินิจพิจารณา ถึงความหมายอันแท้จริงของมัน จงฟังข้ออุปมาเปรียบเปรยเหล่านี้ ผ้าประบายด้วยสีทอง ดอกไม้สีคราม กระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากณหุบเขาเบื้องบน ต้นข้าวเติบโตในท้องทุ่ง ผ้าไหมงามผุดผาด เพชรเม็ดงาม แสงจันทร์สว่างนวล และบุตรชายอันมีค่า เหล่านี้คือข้ออุปมาทั้งแปด ไม่มีใครเคยอุปมาแบบนี้มาก่อน ด้วยถ้อยคำที่เป็นเหตุเป็นผลอยู่ในตัวของมันเองเช่นนี้ ไม่มีผู้ใดจะสามารถเข้าใจความหมายของมันได้ ถ้าไม่ได้ตั้งใจฟังข้ออุปมาทั้งหมด ผ้าประบายด้วยสีทองนั้น จืดจางลงไปในทันที เพียงเมื่อระบายเสร็จ นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัดถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิด แล้วท่านจะปฏิบัติธรรม ดอกไม้สีครามสวยสด จืดจางและห่อเหี่ยวลงไปตามกาลเวลา นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัดถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิดแล้วท่านจะปฏิบัติธรรม กระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากณหุบเขาเบื้องบน ไม่ช้าไม่นานก็อ่อนกำลังลงและไหลเอื่อยๆในทุ่งราบเบื้องล่าง นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัดถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิดแล้วท่านจะปฏิบัติธรรม ต้นข้าวเติบโตในท้องทุ่ง แตกรวงสีเหลืองอร่าม ไม่ช้าไม่นานก็ถูกเคียวมาเกี่ยวไป นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัดถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิดแล้วท่านจะปฏิบัติธรรม ผ้าไหมงามผุดผาด ไม่ช้าไม่นานก็ถูกตัดด้วยมีดคม นี้แสดงให้เห็น ถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัด ถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิด แล้วท่านจะปฏิบัติธรรม เพชรเม็ดงามที่ท่านเฝ้าแหนหวง ไม่ช้าไม่นานก็เป็นของคนอื่น นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัด ถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิดแล้วท่านจะปฏิบัติธรรม แสงจันทร์สว่างนวล ไม่ช้าไม่นานก็เริ่มสลัวลงและหายลับไป นี้แสดงให้เห็น ถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัด ถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิด แล้วท่านจะปฏิบัติธรรม บุตรชายอันมีค่า ถือกำเนิดขึ้นมา ไม่ช้าไม่นาน เขาก็พรากจากไป นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเพียงมายาของสรรพสิ่ง นี้พิสูจน์ชัด ถึงธรรมชาติอันผันแปรของสิ่งทั้งปวง คิดดูเถิด แล้วท่านจะปฏิบัติธรรม เหล่านี้ คือข้ออุปมาทั้งแปด ที่อาตมานำมากล่าวแสดง อาตมา หวังว่าเธอ จะได้จดจำและนำไปประพฤติปฏิบัติ การสมาคม และธุรกิจการงานจะฉุดกระชากลากท่านไปตลอดกาล จงวางมันลงเสีย แล้วเริ่มต้นประพฤติธรรมณบัดนี้ ถ้าท่านยังมัวคิดว่าพรุ่งนี้ จึงเป็นเวลาสมควรเริ่มต้นประพฤติธรรม ท่านย่อมพบในทันทีว่า ชีวิต ได้ล่องลอยตามยถากรรมต่อไปอีก ใครเล่า จะทำนายได้ว่า เมื่อใด ความตายจะมาเยือน จงไตร่ตรองดูให้ดีเถิด สำหรับการอุทิศชีวิต เพื่อประพฤติธรรม
ผู้ฟังธรรมทั้งหมด ต่างรู้สึกเคารพรักท่านมิลาเรปะ ความศรัทธาได้หยั่งลง หลายคนน้ำตาไหลรินออกมา ชายหนุ่มสามคน ท่ามกลางหมู่ผู้ฟังธรรม ขอให้ท่านมิลาเรปะ รับเขาเป็นสานุศิษย์ ท่านมิลาเรปะ ได้แสดงบทโศลกที่มีชื่อว่า ความยากเย็นสิบประการ
ถ้าพุทธศาสนิกชน ปราศจากความเมตตากรุณา เขาจะสามารถเอาชนะ และทำให้คนที่ชั่วร้าย เปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างไร ถ้าสติ ไม่ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา กุศลธรรม จะถูกปลูกฝังให้งอกงามขึ้นในจิตใจของบุคคลได้อย่างไร ถ้านักบวชผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีขันติธรรม ประสบการณ์และความรู้แจ้งตระหนักชัด จะอุบัติขึ้นได้อย่างไร ถ้าพระภิกษุ ไม่สำรวมระวังในพระธรรมวินัย เขาจะได้รับจตุปัจจัย การปรนนิบัติและความเคารพนับถือได้อย่างไร ถ้านักบวชตันตริก ละเมิดคำสอนแห่งสัมมายา เขาจะบังเกิดอินทรีย์พละได้อย่างไร ถ้าโยมอุปถาก เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว เขาจะมีชื่อเสียงเป็นที่รักใคร่นับถือได้อย่างไร ถ้านักบวช เอาแต่พูดตลกโปกฮาไร้สาระ เขาจะไม่มีวันได้รับความเคารพบูชา บุคคล ที่ไม่ได้สำรวมระวังในกรรมหรือในกุศล ย่อมไม่มีวันที่จะเข้าใจถึงสัจจะแห่งสุญญตาธรรม ถ้าพระภิกษุ ที่มหาชนเลื่อมใส เบื่อหน่ายต่อพระศาสนา เขาย่อมพบความยากลำบาก ที่จะประยุกต์พระศาสนาให้เหมาะกับชีวิตประจำวัน ชายหนุ่ม ผู้ผาสุก แม้ว่าความศรัทธาจะหยั่งลงในตัวเธอณบัดนี้ การบังคับใจตนเอง ก็ยังเป็นสิ่งที่ยากเย็นอยู่ดี แม้ว่าณบัดนี้ เธอจะรู้สึกว่า เป็นความต้องการเร่งด่วนที่จะปฏิบัติธรรม ลูกเอ๋ย ถ้าเธอไปไกลเกินไป ไม่ช้าเธอจะต้องเสียใจ ขอให้เรา ตั้งความปรารถนา ว่าจะได้พบกันอีก อิทธิพล แห่งกรรมและวิบากผลของมัน จะทำให้เราได้พบกันอีก จงมั่นคงหนักแน่น อยู่กับถ้อยคำของอาตมา จงผาสุกและโชคดี ปราศจากโรคาพาธทั้งปวง จงมีอายุไขที่ยืนยาว อย่าได้เจ็บได้ไข้ และพ่อ กับลูกๆของพ่อ คงจะได้พบกันอีก อาตมาจะจาริกธุดงค์ไปตามวิถีทางของอาตมา พวกเธอ ชายหนุ่มที่ยังซุกซนและร่าเริงกลับไปบ้านของพวกเธอได้แล้ว
ผู้ฟังธรรมพากันรุมล้อมท่านมิลาเรปะ จับชายจีวรและกอดรัดท่าน หลั่งน้ำตา ก้มลงกราบเท้า และตั้งจิตอธิษฐานตามความปรารถนาของตน ในท่ามกลางหมู่ผู้ฟังธรรม มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ได้อ้อนวอนที่จะให้รับตนไว้เป็นสานุศิษย์ ในที่สุด เขาติดตามท่านไปยังภูเขาหิมะดีซีด้วยท่านมิลาเรปะได้สั่งสอนอบรมจนบรรลุถึงความอิสระหลุดพ้น มีฉายานามว่า กาชอนเรปะ ซึ่งเป็นหนึ่งในศิษย์ผู้ใกล้ชิดท่านมิลาเรปะ นี้คือตำนานเรื่องราวที่ท่านมิลาเรปะ พบกับกาชอนเรปะ